สวัสดียามบ่ายครับพี่น้องครับ มาพบกันอีกครั้งหนุ่มบ้านโคกนะครับ มื้อนี้ผมไปมาทั่วแล้วนะครับ ปรากฏว่าแห้ว <laughs> โอ้ บ่เห็นอะไรเลยไหมพี่น้อง แม้แต่มิ้มก็บ่เห็นไหมครับ โอ้ มื้อแบบที่เฮาบ่หมานมันก็มีนะครับ ผู้ใดเป็นพรานผึ้งก็น่าสิเข้าใจนะครับ <laughs> ก็เลยพาแวะมาดูนะครับ มิ้มที่เฮามัดไว้นะครับ รังใหญ่ๆ รังนั้นที่ผมมาได้ไปนะครับ มาลุ้นว่ามันสิสร้างหัวน้ำบ่ โอ้ เกาะหยังวะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้อง ตั้งแต่เฮ็ดมานี่ผมเอิ้นว่ามิ้มมือสองนะครับ เหลือบ่ล่ะ อยู่ตรงใดเนาะ อ้าว เหลืออยู่ครับ รังนี้มันดุเลยพี่น้อง รังใหญ่พร้อมนะครับ ว่ามันผึ้งครับ นั่นน่ะ อุ้ย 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 ปะโถ มันดุอีหลีป่ะ โอ้ เดี๋ยวลองควันใส่ดูเนาะพี่น้อง มันหายนะครับ เดี๋ยวดูมันสร้างหัวน้ำให้ผมบ่ สิได้กินรอบสองบ่ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ไปหาแนวทำคบก่อน สักครู่เด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย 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 เด้อครับ มันยาบยาบเอาผมแล้วพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ถอย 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 เดี๋ยวทำคบก่อนพี่น้อง หาหญ้าแห้งก่อนครับ ไปครับพี่น้อง เบิ่งกัน รอบสองเป็นตาได้กินบ่ ลมก็ได้ สรุปว่าลมมันไปทางใด โดนแล้ว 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 รังใหญ่ครับ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เฮ็ดควันหลายๆ ก่อนครับ มันหนีออกจากหัวน้ำก่อน ถอย ถอย ถอยจากหัวน้ำ ขอเบิ่งหัวน้ำแด่ เดี๋ยว เอาแนวเคลียร์ก่อนครับ เอาถือหัวน้ำจ้อย โอ้ มีด้วยครับเนี่ย เนี่ย นั่นนะครับ แต่มันบ่ยอมหนีออก เดี๋ยว คบผมคือบ่ติด เดี๋ยวมิ้มตอด เยอะ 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 ไปไหมมึง เคาะออกมั้ย โอ้ เหยียบฉีกพี่น้อง เอาหน้าไปเคาะเลย มีน้ำด้วยครับเนี่ย นี่เนี่ย นั่นน่ะ คุณนะครับ น้ำล้วนๆ โอ้ รอบสองเนาะ น่ะ โอ้โห เดี๋ยวมันน่าจะสร้างหุ้มขึ้นไปเทิงๆ พุ้นนะครับ นี่ อันนี้กำลังสร้างนางพญาเด้อพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวมันก็จะขยายฮังออกไปนะครับ นางพญามีหลายตัวเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ เป็น 10 ครับ โอ้ น้ำย้อยปกๆ เลย ผมเฮ็ดน้ำมันแตก นี่ครับ รอบสองนี่ครับ มิ้มครับ รังใหญ่นะครับ รังนี้นะครับ เบิ่งโลดครับ เทียบกับหน้าผมเลย ใหญ่จริงๆ บ่ธรรมดา โอ้โห ว่าเหม็นผึ้งเลยครับ ใหญ่แท้ๆ กลับไปพี่น้อง คลิปนี้ก็สั้นๆ เลยครับ พามาเบิ่งมิ้มรอบสอง กำลังสร้างนางพญาขยายฮังด้วยนะครับ ก็โอเค มีหัวน้ำอยู่ เดี๋ยวอีกจักมื้อดีวะ มื้อนี้ประมาณ 7-8 มื้อ อีกจักอาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับ เรามาดูใหม่ว่ามันจะได้หัวน้ำบ่นะครับ เดี๋ยวก็มาตัดเอานะครับ ขอแต่หัวน้ำไป โอ้ เขียวอยู่ครับพี่น้องครับ ลมหน่อยนะครับ อันนี้มาเจอผึ้งโพรงครับพี่น้องครับ ทำรังอยู่กับกิ่งอะไรไม่รู้นะครับ ต้นอะไรไม่รู้ แต่มันไม่อยู่ในโพรงนะครับ มันนะครับ อากาศร้อนนะครับ พากันหลบ <laughs> หนีชั้นรังเข้าไป อยู่ใต้ร่มนะครับ โอ้ อยู่ข้างทางครับ ลมหน่อยนะครับ จะกลับบ้านแล้วครับ โอ้ แปลกดีครับ ไม่ทำรังอยู่ในโพรงเนาะ แถมร้อนอีก <laughs> ไปครับ